มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยแม่จําเนียนนะคะงวดวันที่1มิถุนายน2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด่นหวยแม่จำเนียนงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกค่ะเป็นเลข3ตัวนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะ เลขเด็ดแม่จำเนียนนะคะเลขสองตัวค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะเอาโชคเอาลาบมาฝากกันนะคะในงวดวันที่1มิถุนายน2565ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยแม่จำเนียนงวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหววรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ